สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้ว กำลังจะพา
Please turn right in two hundred yards onto
วันนี้หญิงแก้ว ยูเค กำลังจะพา
A four nine eight.
โอ้ตายแล้วโทษทีค่ะ แฟนขับรถเข้าเขาซอกเล็กซอกน้อยค่ะ เขาก็เบรกก็ตีโค้งซะตัวเหวี่ยงตัวนั่นหมดแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงแก้วจะพา ไป
Now turn right.
เอ่อไปเดินเขาค่ะ นะคะ จะไปไอ้ Snowdon Snowdon Mountain นะคะ ก็อยู่ตอนนี้เราอยู่ Snowdonia นะคะ เราก็รู้สึกไอ้ไอ้ Snowdon Mountain นี้ก็จะสูงที่สุดในในเขตนี้ค่ะนะคะ ของเวลนะคะ แล้วก็เราก็วันนี้เราจะไม่ได้เดินจากตรงที่จอดรถขึ้นไปที่เขานะคะ เราจะนั่งรถไฟไปค่ะนะคะ นั่งรถไฟไปประมาณเลยประมาณไม่ใช่ครึ่งทางเลยครึ่งทางไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ลงลงรถไฟ แล้วก็เราก็เดินไปจริงๆอ่ะเราปกติแล้วเราจะเดินอ่าจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมานะคะ แต่งวดนี้บังเอิญเพื่อนที่เขาไปด้วยก็มีลูกลูกเล็กแล้วเขายังไม่เคยเดินมาก่อนอย่างเราเราเดินมาหลายรอบมากแล้วเราก็จะรู้ว่าเราไปยังไงเราเดินได้อันนี้ครอบครัวนี้เขาเพิ่งมาเดินครั้งแรกค่ะ แล้วเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าลูกเขาจะเดินได้ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเราเดินกับลูกเขานะคะ ก็ตอนที่พ่อพ่อทำ activity เขาก็เก่งอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนเขาก็เลยขึ้นรถไฟ แฟนก็เลยเสนอค่ะ ขึ้นรถไฟไประดับหนึ่ง แล้วก็เดินขึ้นต่อไป แล้วก็เดินลงนะคะ วันนี้ก็คงจะใช้เวลาอาจจะเสร็จประมาณบ่ายสองครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแปดโมงห้าห้าสิบแปดนาทีนะคะกำลังกำลังจะไปกันค่ะนะคะ โอ้ you nearly crash your car.
I can't really crash it. It's the one on the other side. She normally
Yeah
controlling her cars.
yeah that's why I have to go slow. ขับรถมันเป็นทางเล็กๆค่ะ แล้วมันก็เป็นมันก็เป็นอะไรนะคะ เป็นกำแพงหินค่ะแต่รถบางคันก็ขับแบบกะรถตัวเองไม่ถูกค่ะ มาถนนมาฝั่งเราเยอะเกินไปนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะ
That looks nice, that hotel over there.
Oh yeah, nice. นี่กำลังขับรถไปไปเจอเพื่อนนะคะ แต่ลูกเขาก็คนหนึ่งก็อยู่กับเราอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อคืนก็นอน เอ่อ sleep over กับลูกเรานะคะ
Prepare to turn right.
ก็เลย ตอนนี้กำลังไปกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แล้วก็เออจะบอกว่า ค่ารถไฟ ถ้าเราขึ้นไปถึงนู่นไม่รู้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราขึ้นไปแค่เออเลยครึ่งทางไปหน่อยเพราะว่ามันโควิดนะคะ เขาก็เลยไม่ไปพาไปถึง top ค่ะ เขาก็ให้โลแค่นั้น แล้วก็ค่าตั๋วนี้ครอบครัวหนึ่งนะคะ Family หนึ่งก็หกสิบ
Please turn right in two hundred yards and continue to follow
แปดปอนด์ค่ะ อืม
This looks nice.
ก็เกือบนะคะ ก็เกือบสามพันนะคะ สองพัน สองพันกว่านะคะ ก็แพงอยู่ค่ะ ค่าขึ้น แค่แค่แค่ค่าไอ้รถไฟนะคะ ขาเดียวนะคะ ไม่ใช่ไปกลับค่ะ ก็ถือว่าแพงนะคะ ก็Snowdon นี่ก็สวยค่ะ มองไปจากข้างบน สวย สวยมาก แต่ถ้าเวลาขึ้นไปนะคะหญิงแก้วคราวก่อนนั้นพอขึ้นไปสักประมาณมันมันต้องคนที่เขาเดินเขาเดินบ่อยๆนะคะเขาจะไม่มีปัญหาแล้วเราอยู่ในเมืองใน city แล้วเราพอนานๆทีเรามาเดินขึ้นเขาเนี่ย มันเหมือนกำลังขาเราไม่พอค่ะนะคะ มันต้องมันต้อง practice เดินไปก่อน แต่อันนี้เรายังไม่ได้ practice เดินนะ เพราะวันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงหญิงแก้วจำได้คราวก่อนนู้นที่หญิงแก้วขึ้นนะคะ ประมาณไอ้ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแรกนะคะ มันเหมือนจะขาดใจค่ะ เหมือนประมาณว่าว่าฉันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปไม่ได้แล้วเหนื่อยแล้วไปไม่ได้แน่เลยไม่ถึงแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบว่าใจเหมือนเหมือนจะขาดเลยค่ะ <laughs> มันเหนื่อย อันนี้ก็เห็นคนกับหมาเขาก็พาหมาวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะอันนี้คงเขาคงขึ้นเอ็กซ์ไซส์ก็คงจะทำประจำนะคะ เขาก็เลยแบบแข็งแรงเราก็โอ๊ยตายละ คนอื่นเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ เราแค่เดินเนี่ยนะคะ ยังหอบแฮกๆเลย แต่ทีนี้พอว่า พอเราไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่น้อยกว่านั้น หรืออาจจะครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงขึ้นไปถึงหนึ่งชั่วโมงช่วงนี้ค่ะ ร่างกายเราจะปรับตัวค่ะ พอปรับตัวพอพอร่างกายเราปรับมันจะเหนื่อยมากค่ะ ช่วงนั้น แต่ว่าร่างกายเราจะเริ่มปรับตัว พอเราปรับตัวได้เนี่ย มันก็เดิน มันก็เดินไม่เหนื่อยอะค่ะ มันเหมือนว่าเราสามารถทำได้นะ ตอนแรกในครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงแรกเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยเราจะไหวหรือเปล่าเนาะเราจะเดินขึ้นได้ไหมอะไรประมาณนะคะร่างกายเราแบบ มันเหมือนจะไม่ไหวอะค่ะนะคะ แต่ วันนี้ก็
There's a sheep here.
อย่าวันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ฝึกเดินมานะคะ ยังไม่ได้เดินมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นรถอ่าไอรถไฟขึ้นไปนะคะ แล้วก็เดินแล้วก็เดี๋ยวก็จะพาชมวิวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปดูว่าSnowdonเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ จากวิวมุมนี้นะ คะนั่นคือ
This is one of the nicest drives in the country, I think.
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ
Yeah.
อือฮะ
Where are we going to go now?
yeah set turn left
Prepare to turn left.
ถึงแล้วค่ะ ถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะแต่เราจะมาขึ้นสถานีรถไฟนี้นะคะ สถานีรถไฟสวยค่ะดู
Please turn left in two hundred yards.
แฟนลืมคอนแทคเลนส์ค่ะ ไปแล้ว อันนี้ Mountain Railway นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนร้านอาหารค่ะ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ นี่ค่ะ อันนี้คนก็ไปยืนเข้าคิวนะคะ ขึ้นรถไฟค่ะ เรลเวย์ด้านนู้นก็ไปอ่า ticket นะคะตรงนั้นที่จะไปเอาไปดูกระเช้าค่ะ กระเช้าดอกไม้ ดูรอบๆก็เป็นเขา เขาหมดทุกที่ค่ะแถวนี้ เป็น train สวยมากเลยค่ะ เขา Snowdon นะคะ สวยมากเลย อ่า
The train. He does need to have a clear view of the carriage towards the tracks ahead. And secondly, for comfort and safety, just in case you have to stop suddenly. Okay, thanks very much and enjoy your trip.
Oh, nice. Yeah. That's fine.
ออกแล้วค่ะรถไฟออกนะคะ
They said the locomotive was back. So I drive the locomotive to see right the way through the carriages.
ค่ะมีรถไฟ Inside the engine.
Look, you've got all the coal that they've shoveled in.
ถ่านนะคะใช้ถ่าน
Sit down, please, thanks.
Okay.
It's kind of cute.
Bella, they're moving. That was cool. Oh, he goes really high up there.
To go. Ready to go.
Are you?
Kenny, you want me to bring this on the? Uh... Okay, for time being, I think it's fine with the sh shot list.
Are we going to go up, right?
Yeah.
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 And we follow the train.
Yeah, the Irish can drink a lot. I have a girl, I
Però.
เพื่อนดูวิวค่ะ อ๋อวิวสวยค่ะ นี่ค่ะ อันนั้น รถไฟที่เราลง ยังอยู่ค่ะ ถ้าเราจะลงรถไฟนะคะ บอกว่ารถไฟจะ ห้านาที อ๋อเอาอะไรนะคะ สิบเอ็ดโมงห้านาทีก็ให้มาเจอที่นี่นะคะ เราจะเดินลงค่ะ ก็เลย เราก็ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าคนที่เขา ขึ้นรถไฟมา แล้วเราต้องลงรถไฟ อ๋อ นั่งรถไฟกลับเขาก็คงจะต้องรีบค่ะ แต่เราไม่ต้องรีบ ดูวิว วิวสวยค่ะ
Hopefully when we get to the top.
Ah, there is the seaside. Look, it's there. Isn't it that?
Yeah. Hopefully when we get to the top and it the cloud clears.
วิวจากตรงนี้ค่ะ เห็นหมู่บ้านนะคะ ที่เราเพิ่งขึ้นมาค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ หญิงแก้วก็เพิ่ง เดินเห็นวิวด้านนี้นะคะ ปกติแล้วหญิงแก้วมาด้านนี้คราวก่อนที่ใหม่ๆ เราขึ้น เราขึ้น train นะคะ เราขึ้น train แล้วก็ train เราพาเราไปถึงข้างบนค่ะ เราก็จะไม่เคยมองว่า เออวิวข้างล่างเป็นยังไง แต่วันนี้มองเห็นไป เขาสวยค่ะ แต่ปกติที่เราเดินขึ้นเดินลงอีกด้านหนึ่ง ด้านนั้นก็จะสวยมากอีกแบบหนึ่งค่ะนะคะ คือเหมือนมันก็จะสวยทุกมุมอะค่ะ แล้วแต่ จะสวยแบบไหน หญิงแก้ว เหนื่อยเหนื่อยหอบค่ะ ขึ้นมานะคะวิว สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาเดิน เดินดูทั่วๆนะคะ จะหาวิวสวยๆมาฝากค่ะ นะคะ เหนื่อยค่ะ โอ้ยดูแกะค่ะ ขึ้นมาถึงนี่กับยอดเขานะคะ ดู ขึ้นไปถึงนู่นแล้วค่ะ หญิงแก้วมัวแต่ถ่ายรูป ให้เพื่อนๆวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ เราก็เลยแซงลงไปแล้วค่ะ ดู ขึ้นมาถึงเกือบยอดแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ ทางลง ด้านนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่า มันจะ มันจะดีฟค่ะ วิวสวยค่ะ
It's amazing. You see these lakes on the top with the glacier.
นู่นค่ะรถท็อปอยู่นู่นนะคะ ตรงนู้นค่ะ
It's in Scotland.
Yeah.
They um, ski because they've got.
You can see it now.
Let me see. You know, I have the stick. I don't know how to use it, but now
Another one.
oh, it looks so good.
Yeah.
Check, check it out.
Oh, you can, you can see or not from here. Yeah.
You're, you're missing him.
Yeah.
<laughs>
No, no, it's fine.
You should go in the middle, girl.
Oh, yeah. Okay.
Yeah, you should go in the middle. You're the, the
<laughs> Yeah. Okay. But we see the view.
That's better.
Oh, the, which, which way? This way better or not? Oh. ดูวิวค่ะ มีหมอกนะคะ เพราะว่าเราอยู่สูงมันก็เลยเป็นหมอกค่ะ วันนี้แดดไม่ออกนะคะ ถ้าแดดออกมันก็จะมันจะเคลียร์กว่านี้นะคะ วันนี้แดดแดดไม่ออกค่ะ ก็เลย มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราต้องเหลืออีกค่ะ เหลืออีกระยะทางค่อนข้างไกลค่ะ จะเดินเข้าไปที่ยอดนะคะ
Perché quello che gli ho fatto io a lei non aveva niente di questa roba.
อีกด้านหนึ่งค่ะ มองจากยอดเขานะคะ เรากำลังรอเข้าคิวอยู่ค่ะ
You can see where the Portmeirion is.
I know. We
Yeah.
Actually, I think we missed it. Emma had a be- better view. You came here, it was clear, right? The, the sky open. You could see the light.
ไม่
Would they queue in Italy like this?
คิวค่ะเพื่อนๆคิวยาวคิวที่จะขึ้นมาที่ยอดค่ะ
Take it now.
ไม่ Can see or not?
You can do it.
Oh, you can see or not?
Yeah, Emma, put closer.
On.
Yeah. Yeah.
And then we can see. Yeah, they see this. Okay.
Yeah, they're very steep. I don't, I haven't done it. Well, Laura, she, at least she made it up here, so it's fine. I'm happy that she arrived
Yeah.
to the top. Not top, top. Hey, look up.
Look up. One, two, three, smile. นี่เป็นสถานีรถไฟนะคะ รถไฟจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ at the end นะคะ แล้วก็ลงข้างในนั้นก็จะมีห้องน้ำมีคาเฟ่นะคะ แต่ตอนนี้เขาปิดค่ะ โควิด ก็เลยไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ คนคนรอคิวขึ้นไปข้างบนนะคะนะเพื่อน นี่ละนะคะนี่ก็วิว รอบๆ คนเดิน วันนี้วิวไม่ค่อยดีนะคะ เห็นไม่ชัดปกติมันจะสวยกว่านี้ค่ะ แต่เป็นเพราะว่าอา cloud ค่ะ วันนี้มันแดดนะคะ มันมีหมอกเยอะค่ะ ก็เลยมองเห็นกันแค่นี้ค่ะ ให้ดูวิวคนเดินขึ้นเดินลง เพื่อนมาแล้วค่ะกับลูกเมื่อกี้หญิงแก้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะอันนี้แล้วก็นี่ก็เรากำลังลงมา
The route because there's the ferry that goes through Sandbanks.
รถไฟอันขึ้นมาอันหนึ่งกำลังเอ่อลำหนึ่งกำลังลงไปนะคะ
Yeah, we'll come off the we'll come off this one at the next um
Però non lo so, sai, perché non ho mai visto com'è un treno.
and we'll go down on that one.
Ok.
นี่ มันจะออกแล้วนะคะ เขาก็เลย นี่ค่ะราคาผู้ใหญ่ ยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ เด็ก สิบสอง ค่ะ แต่ถ้าว่าเป็น Family Ticket ก็ หกสิบแปด ปอนด์ค่ะ เขาบีบแตรเรียกนะคะสำหรับคนที่จะลงไป เพราะว่าใครที่ลงไป train ลำนี้ก็ต้องลงเอาขึ้นมาลำนี้ก็ต้องลงลำนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเขาก็เลยจะ strict ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมันหินนะมันเป็นแหลมแหลม แหลมแหลมมาอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นว่า เนี่ยค่ะแหลมแหลม เป็นแหลมแหลมอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเราต้องมีรองเท้าที่แบบ แข็งแรงนะคะสำหรับรองเท้าสำหรับเดินโดยเฉพาะเลยค่ะ เนี่ยรองเท้าก็จะต้องเป็นแบบ หนาๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยพื้นแบบกริบดีๆนะคะ รองเท้านี่แข็งมากนะคะ เดินบนหินหินแหลมๆมันก็ มันก็ไม่เจ็บค่ะ แต่ถ้าเราใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาเราเดินบนหินแหลมๆมันก็จะเจ็บ เพราะว่ามัน หินมันทิ่มเข้าไปค่ะ อีกลำนะคะขึ้นมา
Would you rather do that or anime? They always said anime.
วิวสวยมากเลยค่ะ
Yeah, it's nice. I think they've got a hydroelectric power station around.
Oh, here, yeah.
Yeah, the other side.
So like,
เดินกลับนะคะเพื่อนๆ
Maybe he got she got loads of she got she probably got loads of blood from
ก็ เหนื่อย
via, via when she died, you know, and so that was
เหนื่อย หอบแหกเลยค่ะหญิงแก้วนะคะ ตอนนี้ก็ขาลง ขาลงนี่เราไม่ได้เดินข้างบนนั้นนะคะ ข้างบนนั้นคนเยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้เดินลงตรงที่คนเขาเดินกันนะคะ พวกเราก็เลยมาเดินกันตรงเป็นรางรถไฟค่ะ เพราะว่ามันไม่มีคน เราไม่ต้องมานั่งหลบคนแล้วก็ต้อง ไม่ต้องไปเครียดเรื่องโควิดนะคะ เราก็เลย มาเดินทางนี้ ก็โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวSnowdon นะคะ มาเดินขึ้น เดินขึ้นเดินลง Snowdon เขาที่สูงที่สุดในเวลส์นะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ โอเคค่ะ และยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงแก้ว ยู เค ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจถ่ายอะไรสวยๆมาให้เพื่อนดูนะคะ โอเคค่ะ ไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Like, that's how smart.
All the picture นะคะ Share the story ค่ะ